เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตรงรอบสำคัญแค่ไหน หากรถของคุณเกินรอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ Motofiix พาไปดู หนึ่ง. เครื่องยนต์ทำงานไม่ราบรื่น เครื่องอืด เครื่องสะดุด ซึ่งสิ่งนั้นเกิดจากคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ติดค้างอยู่ในเครื่องยนต์ พอไปถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยคราบฝังแน่นเหล่านี้ก็ยังจะติดค้างอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ และยิ่งปล่อยไว้เป็นเวลานานเนี่ยเครื่องยนต์อาจจะเกิดความเสียหายได้เลยนะครับ ซึ่งรถแต่ละ segment นะครับก็มีรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่แตกต่างกันออกไปนะ ซึ่งโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน โลนะครับผมขึ้นอยู่กับเกรดน้ำมันเครื่องและการใช้งานของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ วันนี้ Motofiix เลยจะมาเผยวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป รับรองว่าเครื่องยนต์กลับมาทำงานได้อย่างราบรื่นเหมือนเดิมแน่นอน และผลิตภัณฑ์ขวดนั้นก็คือ Liquimoly Engine Flush Shooter นั่นเองครับ สามารถใช้งานได้กับรถทุกประเภท ไม่ส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์และอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ แน่นอน รับรองว่าเพียงขวดเดียวเครื่องยนต์ใหม่สะอาด ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับก็แสนจะง่ายมากๆเลย เพียงเทน้ำยาให้หมดกระป๋องนะครับ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ สิบ นาที ถ่ายน้ำมันเครื่องออกตามปกติ เพียง สาม ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับ รถของคุณก็จะกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วนะครับ และสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อสินค้าได้บนเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับ ขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้น หรือจะมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับ วางจำหน่ายที่ Motofiix ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย สามสิบสี่ และสาขาพระโขนง หรือสำหรับใครต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับตัวสินค้านะครับผมก็สามารถทักมาหาเราได้เลยที่เพจ Motofiix ทุกแพลตฟอร์ม